หกักบอทุกคนแบบเสียบไนเลยนะโคตโหดเลยตัวนี้ขึ้นมาซับหุ่นนะ ลูดบ่วะลูดบ่ลูดบ่เฮ้ยเดือบลอยได้กับขากับบาดนี้ละขากบ่อหงะหอนมันเนาะไลยบ่อยู่หน้าเจ้าน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวชิไปตต่อยก่อนจุดหนึ่งเดี๋ยวทังกรนองมันห้องแซวอยู่เนเนเนคักักดอกอันนี้ฮะเคยลองแล้วบ่ อาตักทายสบายดีผมเองพี่น้องเอฟซีเบิร์สุขุสุคนนะยินดีตอนหับเข้าชูช่องมาบอนทุกคนเมื่อนี้ผู้สึกว่าอยากกินผัดเพ็ดนกก็เลยเอามาหานกอีกแล้วทุกคนแต่ว่าจะบ่ให้ผิดพลาดหรือว่าผิดหวังอย่างแน่นอนทุกคนมาผู้เดียวม้เฮาเห็นนกเป็ดลงอยู่ตหน้าทุกคนตหนหาเลยนะอยู่ในหัวพลน่าจะมีห่างเป็ด แล้วก็มีตัวหนึ่งลงในห,หน้านี่นกเป็ดคู่หนึ่งทุกคนตอนนี้เห็นแล้วทุกคนนกเป็ดนะมันลงอยู่ไหนนะเห็นเห็นโตมาแล้วจะออกไปข้างพุ่นนะว้า ปิ้นออกไปเลยทุกคนพวมันปิ้นไปพู่ออะเดี๋ยวจะไปเบิ่งในหัวโฟนนี่นะมันจะมีห้างมันหรือวะจะมีห้างหรือว่าม,มีลูกมันนะ อยู่พวกระมี่แต่บริเวณเป็นป่าด้วยทางโคตรยางเลยทุกคนตัแต่พูดจอดรถอยู่ทางผู้ยางลงมานะผู้จะไปต่อนนกอยู่จุดพูดล้ละน้องเบิง้งมันนี่กะมาคนเดียวกับซิมานหรือบอทุกคน ทำเลเหมาะเนยได้ต่อจุดนี้แบบคักเลยเด้ปักขึ้นพร้อมพอโอกาสมานันนี่อาจจะเป็นแค่จุดเดียวนี่แหละทุกคนจุดเดียวที่วาา่ววามันกับว่าเมนนอกมเมืองนั่นแหละกันสิบ่มีคนมากวนะแต่ว่าจุดนี้นี่แต่ละปีนี่บ่พาดนกนกหล้จุดบ่มันเป็นหน้าทงกว้างนี่ บอลลีเฮากับคืนโพนไปแล้วทุกคนเข้ามาเลยทุกคนหยิบดอยหยิบหยิบดอยหยิบดอยทุกคน ลูดมาวะลูดลูดมาเฮ้ยเด,ดียบลอยได้กลับขากับมันนี่ละสุหยอนเลยทุกคนบ่เห็นเลยว่ามันข่าวตอนใดมาแล้วเหมือนนี่ได้เป็นๆเ,เลยแต่ว่าบ่ได้ตั้งกล้องทุกคนขึ้นมาจิกหุ่นเลย ใหญ่เลยทุกคนหุน่นขึ้นมาจิกหุ่นเลย บอทุกคนแบบเสียบเ,เลยนะโคตรโหดเลยตัวนี้ขึ้นมาซับหุ่นนะแต่ว่าตอนมันซับน่ะบริษาททุกคนทายกระโบเห็นนะกันตั้งกล้องกระเซียงบางเือมันบุกเขาตั้งกล้องหลยเทืออะไรแต่มันบุกเขารอบนี้ไม่ได้ตั้งกล้องมันมันเดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ก่อน,นอเดี๋ยวใหญ่ไปจุดใหม่ทุกคนเลย สีแบบสวยงามเลยสดใหม่ขนาดเครื่องเฮากับปะอยู่เถิ่งเลยทุกคนดีแต่ปโตกโพดลงมานะมวมาเน่ยนะเกือบแมนได้ช็ชอตเด็ดแล้วตกโพดน,นี่เชียวปักชุกชูงหนึ่งดิเรื่องปะอยู่เถื่องมาปีไก่ในนกสามสี่โต้ได้เข้ามาเนี่ย แต่ว่าตัวเดียวนี่ดีคือกันมูมีตัวเลือกหลายแม่นว่าเข้ามาแล้วได้โลกก็ดีคือกันทุกคนไปกับบาแลแรมช่องมือเลยตังโบไถอยูน you ก know, กระตุงนะแต่ว่ามือนี้ลุยเดียวอีกได้อีกปูสีวาและเป็นนําบาแลแรมเนี่กระจักสวยนี่เนาะบรรยากาศยามแรงๆโอ้คักขนาดทุกคนเลยเดี๋ยวอีตูงห้ามเลย เมืองว่าทุกคนทางที่เราเอารถมาเอาเข้ามาบ่ได้นะจอดไปอยู่ทางเลยเก่าพูดแหละนี่ก็ย่งางข้ามาทางนี้จะม,มีคนเอารถเที่ยวเลยเขาเลยย่งางเอามันเป็นดินข้าวทมใหม่เป็นดินดากดินดากดินเหนียวนะคารหอนมันะหลายบุ่น้าเจ้านะ เดี๋ยวจะไปต่อยก่อนจุดหนึ่งเดี๋ยวทางกันน้ำมันห้องแซวอยู่เน่เน่เน่คักๆดอกกันนี่ฮะเคยลองแล้วบอบอเอาไปต่อยก่อนจุดหนึ่งคืมๆมาเลยนี่ก็ทางหงื่อเลยครับเมนีิกะหาก็ได้เอารถออกมาเฮ็ดเบียกทุกคนเลยแปลงนี่เกือบเม็ดสองล้านผู้ได้นี่ หากได้ออกลงแต่ว่ายังสเตอร์อีกก็ยังชิได้เปลี่ยนอีกอยู่อ่ะเดี๋ยวรุ่นอีกจุดสุดท้ายทุกคนเลยมัน,นได้ต่อสองจุดจากชิมานโมมานล่จุดปีกาปีกานี่บทธธร,รมาาได้ปีกานี่นกสองตแต่ว่าแต่ละปี้มันหักมาอยู่นะบนได้มันเคยอยู่บนมันเคยหากินนะม,นมันมันมีโตมาแท่นมันลดคำาเมนเฮาดก่กะลองเบิ้งทุกคน เอาเขียวกุม้มเนี่ยผุ้ทุกคนสองโตสองโตบินไหลกันเลยเอาหลุดเบิ่งนำกันทุกคนเลยมันขึ้เข้ามาให้เข้าได้มันลือบอมันนี่หลุดเบิง่ง ๋ยหยามบนปักขึ้นก่อน มรี่คนทุกคนนี่แะนีมพนี่คือเาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วบินมาใกล้ๆแล้วบินมาใกล้ๆแล้วก็ยางมาใสา่เลยนะ ตอนนี้เห็นแล้วตัวหนึ่งนะถ้าเิ็นมูสจะมีจักตู้เข้ามาในชะ่ได้เพิ่มอีกหรือบอหนกสองตูนะ้ตอนเอาเข้ามาเห้นไหมบินมานะบินมาลงใกล้ๆแล้วนะบินใกล้มากแล้วก็ลงทางลั้งโดกคนุ่นมันไปลงอยู่คนะ บินมาลองอยู่มันข่าวมาทางล่างนะเดี๋ยวเห็นเห็นหัวแล้วเห็นม้วนนะมันเข่ามาทางล่างนะไห,ห,ห,งห,หงนะม,ามาท,านะทุกคนแบบน,นี้นะมันบกเข่าทุกคนปุบินลงไปห้องอยู่พุ่นนะเดี๋ยวจะจอบไปยิ่งมันอยู่พนะนะุ่นละตัวนี้จอบยิ่งกับ,บไรทุกคนเลยวัดขนาดนกตัวนี้อยู่ใกล้กันนเข้าไปแล้วก็บินไปบินไปแล้วก็บห้องบินซ้ายบินขวาอยู่นกตัวนี้ คือสิไดตัวเดียวเลยทุกคนนักกรนนห้องเลยว่าสิให้ได้2โตบ่ได้ทุกคนมันบ่เข้ามาเลยบินเจิดไปเจิดมาอ้อมหุ่นนั่นแหละแต่ว่าบ่ได้แม่นอ้อมใกล้ๆได้อ้อมใกล้ๆไปว่าบ่แม่นระยะยิงหั่นน่ะอ่ะมื้อนี้กเมื่อเฮือนก่อนค่ํามืดลได้นกตัวเดียวนะมื้อนี้กโอ้ คือชิบุได้เฮ็ดกินเนาะนาจะเป็นมืออื่นทุกคนเลยจะในกะมืออื่นที่เ้าจะเฮ็ดนาเมนูมีเม,มนูยังกันยังบุได้ใจทุกคนถ้าเบิ่งนสำกันมืออื่นนะมื้อนี้กะนำเสนอเมนูอ,อีกแล้วทุกคนเลยพัดเผ็ดนกอีลุ่มมีเอฟซีเนี่นำสูตรมาอีกเนาะใส่คาใบมะใส่ใบมะกรูด ส่วนหนังมันนี่จะให้บอนิวเพิ่นไปทำหุ่นมาใหม่นะเดี๋ยวเราจะเอาเต็นเนื้อมัออนนะทํา้ชมรมกันทุกคนมีผู้ใดเคยกินหลือบอกผัดเผ็ดนกอิลุมบอกเลยว่าอ้ผู้แนะน่ำมานี่แซ่บเลีเมนูนี่ส่วนลาบส่วนปิ่งนะเขาก,ก็กินอยู่แล้วแต่ว่าเมนูแบบแบบนี้ครับบอได้กินจะคืออนะ ผัดเผ็ดเนี่ยไม่รูมเนี่ยโบเคยกินแต่ว่าผัดเผ็ดนี่เคยกินอยู่แต่ละสูตรแต่ละสูตรกับโบคือกันนะสูตรพันธุ์นวันเนี่ยผัดเผ็ดเพค่รซับเป็นตอนแล้วก็ใส่พริกดิบอันทานฮัน,นส่วนสูตรนี้ตั้มีนมันแดงครับเธอได้ดิ แล้วอะไรก็ได้ไลฟ์เติบนี่ก็ห้องข้าวทุกคนหุงข้าวกินกับผัดเผ็ดนะหุงข้าวเจ้าทุกคนเลยเดี๋ยวไปหาเก็บใบกระเพราก่อนน้อยหนึ่งแถวห้าในเบิร์ตนะกูแหละลงไปหาอยู่คนเดี๋ยวใบกระเพราค่ะมัได้ลา,า,ายมานได้ดัก พอด้ใส่พอดีเลยทุกคนเลยขัดลายมันจิเป็นพัดกระเพราเลยน่าจะได้อยู่ชมนี้ ดูบาลามสิค hmm. mm ือกันหรือบอเนากอาหารเศร้ามนีก็ยังมี่ตำมักแตงอีกได้ทุกคนเลยเพิ่มกันเ็ตำแตง้วก็ผัดนกเดือนคั่วเฮากับจำบูมันนี่แหละหูหกหน่จังหน่อย แอนกแซบปผัดกะเพราองคุณนี่แม่เนาะผัดเผ็ดแซบบ,แบ่แม่ชิมไรแม่แซบยังบ่ได้ชิมเดี๋ยวคืนวิคือกาอวาอะไรบ่พอดีเลยพอดีปะ่ะ มันจะหาบึกจนแม่มันจะบึกสุด 嗯。嗯

บอกผิดหวังทุกคนเลยที่แนะนํามากนี่ก็คือชีกินอยู่ตลอดจะได้กาเขามอกเข้าใจหลยทุกคนที่เป็นกําลังใจให้บาบอนอเมนีิกาได้แต่ว่านเลยหาเครืกินดืมมานี่จะไน,นกาฝากทุกคนติดตามคลิปหนาวเขาจะได้ไปทางใดหาอยู่ทางกินอย่างไรทุกคนเลยสำหรับเมือนีกับลํำลาทุกคนไปก่อนพบกันใหม่เด้อทุกคนบ๊ายบาย